ในซีรีส์ Mobile Suit Gundam อนิเมะ Real Robot ที่ได้สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับการ์ตูนญี่ปุ่น หลายๆ คนรู้ดีครับว่ากันดั้มที่ปรากฏตัวออกมาตัวแรก นั่นก็คือ rx78 กันดั้มรุ่นปู่ที่ทรงพลัง และกลายเป็น iconic และ symbolic ของซีรีส์กันดั้มเปิดประตูสู่โลกกันดั้มโดยสมบูรณ์ เรียกได้ว่าใครที่เล่น GUNPLA หรือว่าดูกันดั้มต้องรู้จักกันแน่นอน โดย rx78-2 จะถูกขับโดยอามูโรเล ซึ่งตัวละครนี้คือตัวเอกคนแรกของประวัติศาสตร์กันดั้ม อามูโรคือลูกของวิศวกรที่สร้างหุ่น rx78-2 อามาเรียเลและดรทิมเรย์ ภายหลังได้มีการเปิดเผยว่าอามูโรคือ Newtype มนุษย์ที่มีความสามารถมากกว่าคนธรรมดาทั่วไป ซึ่งพลังนี้ทำให้อามูโรสามารถควบคุมและปลดล็อกพลังของกันดั้มบางชนิดได้ แต่รู้หรือเปล่าครับว่าตัวละครนี้ขึ้นขับ mobile suit ตัวอื่นๆอีกเยอะมาก คลิปนี้เราเลยจะพาเพื่อนๆคนรักกันดั้มไปดูกันครับว่าอามูโรเลเคยขับกันดั้มและ mobile suit ตัวไหนบ้าง อ้างอิงเนื้อหาจากเว็บ The Gundam Wiki นะครับ ขอขอบคุณที่มาด้วยครับ rx78-2 กันดั้มตัวแรกที่ปรากฏตัวเปิดประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับวงการการ์ตูนญี่ปุ่น กันดั้มสุดแข็งแกร่งจากสหพันธ์ ที่เข้าต่อกรกับศัตรูด้วยความสามารถของหุ่นอันยอดเยี่ยม rx78-2 คือกันดั้มที่สมบูรณ์ด้านการรบที่สุดของฝ่ายสหพันธ์ในตอนนั้น มาพร้อมกับดีไซน์เรียบๆแต่ก็มีเอกลักษณ์ ด้วยโทนสีสุดสะดุดตาอย่างลงตัว สีขาว น้ำเงิน แดง เหลือง มีอาวุธมาตรฐานสำหรับการเข้าโจมตีระยะประชิดเป็น beam saber และบางครั้งก็ใช้ beam javelin ด้วยครับ ส่วนด้านการโจมตีระยะไกลก็ขนอาวุธหนักใช้เล่น ทั้ง beam rifle และ hyper bazooka และที่จะขาดไปไม่ได้เลยก็คือ โล่อันโดดเด่น ที่ถ้าไม่มีโล่เนี่ย ถือว่าไม่ใช่ rx78-2 เลยครับ ด้าน GUNPLA ของ rx78-2 มีหลากหลายมากๆ ผลิตมาตั้งแต่รุ่นคลาสสิกมาจนถึงปัจจุบัน เป็นตัวเปิดลายกันดั้มมากมายทั้ง HG RG EG Mega Size และ Perfect Grade ที่จะขาดไปรู้สึกว่าจะมี MGSD ครับ ที่ยังไม่ผลิตออกมา RG ก็สวยใช้ได้ ตัวเล็กรายละเอียดแน่น MG ก็มีทั้ง Origin และก็เวอร์ชัน3.0 ส่วน Perfect Grade ขึ้นหิ้งเลยครับ detail ละเอียดยิบ HG เนี่ยก็มีหลากหลายมากๆ แต่ถ้าเอา top ๆเลยก็คงหนีไม่พ้น HG rx78-2 Beyond Global detail ดี สมจริง สีสวย ขยับจัดท่าได้ยอดเยี่ยม ตัวที่ 2 RMS 099 Rick Dias เป็นรุ่นผลิตจำนวนมากจาก AEUG ที่มาพร้อมกับดีไซน์บึกบึน ปรากฏตัวมาในภาคเซตากันดั้มมันมีความคล้ายคลึงกับหุ่นของฝั่งซีออนมากๆนะครับ เพราะว่าเคยเป็นหุ่นที่ซีออนเคยผลิต สังเกตง่ายๆครับก็คือ Rick Diaz เนี่ยเป็น mobile suit ตาเดียว โหงวเฮ้งเนี่ยซีออนชัดๆ ด้วยความที่เป็นหุ่นที่ผลิตจำนวนมาก จึงสามารถติดตั้งอาวุธได้อย่างหลากหลาย ทั้งปืนที่มีตั้งแต่ปืนเล็กไปยันปืนใหญ่ beam saber หลายขนาดที่ถูกเก็บไว้ใน backpack แต่ที่โดดเด่นสุดๆเลยเนี่ย ก็คือมันมีปืนดินเหนียวครับที่ใช้สำหรับในการต่อสู้ ในด้าน GUNPLA ของ Rick Dias จะมีตั้งแต่ HG และ MG ครับ แต่ว่าเป็นโมเก่าทั้ง 2 เกรดเลยนะครับ เอาจริงๆก็ไม่ได้เก่าขั้นคลาสสิกขนาดนั้น ใครที่สนใจก็ลองซื้อมาประกอบดูก็ได้ครับ น่าจะมอบประสบการณ์ในการต่อไม่น้อยเหมือนกัน ตัวที่ 3 RX 77-2 Gun Cannon Mobile Suit จากฝั่งสหพันธ์ รุ่นคลาสสิกที่ปรากฏตัวมาในภาค Mobile Suit Gundam ดีไซน์จะมีการรวมๆกันระหว่างหุ่นรุ่น RX ผสมกับส่วนหัวที่คล้ายๆกับ Guntank ออกมาเป็น Gun Cannon แบบลงตัว เหมาะสำหรับการต่อสู้ระยะกลาง โดดเด่นเรื่องความทนทาน แต่ลดความว่องไวในการเคลื่อนไหว การติดตั้งปืนใหญ่ไว้บนตัวหุ่นทำให้ Gun Cannon ไม่มีอาวุธสำหรับต่อสู้ระยะประชิด ถูกสร้างมาเพื่อสนับสนุนด้านกำลังพลปืนใหญ่แบบ 100% ปืนใหญ่คู่ที่ติดไว้ที่ไหล่ของมัน มีความสามารถในการวิเคราะห์ติดตามเป้าหมายได้ โดยที่นักบินเนี่ยไม่จำเป็นต้องควบคุมเลย นอกจากนี้ก็ยังมีอาวุธอื่นๆอีก ทั้ง beam rifle ระเบิดมือ grenade และปืนใหญ่หลายขนาดเพิ่มความหลากหลายในการโจมตี RX 77-2 Gun Cannon มี GUNPLA เกรด HG และ MG ออกมาครับ ที่โดดเด่นเลยก็คงจะเป็น HG ครับ มีตั้งแต่รุ่นที่ผลิตเป็นโมเก่า พัฒนามาเรื่อยๆ เพิ่ม detail จุดขยับเข้ามาทำให้ GUNPLA ตัวนี้เป็น GUNPLA คลาสสิกที่อยู่ในใจแฟนๆกันดั้มหยิบมาเล่นสนุกๆได้เพลินๆครับ 4. ORX 013 Gundam Mark V กันดั้มสาย big ที่มีดีไซน์โฉบเฉี่ยว มาในโทนสีน้ำเงิน ปรากฏตัวมาในนิยายภาพกันดั้ม กันดั้มเซนติเนล และกันดั้ม Wars 2 Mission Double Zeta ใครสายดูอนิเมะอาจจะไม่คุ้นเจ้าตัวนี้เท่าไหร่ครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีในการนำเสนอ เพราะว่า GUNPLA ของ ORX 013 Gundam Mark V ผลิตออกมาน้อยพอๆกับการปรากฏตัวของมันเลย โดยมันเป็นเวอร์ชันปรับปรุงจาก MRX 009 Psycho Gundam ทำให้ Gundam Mark V มาพร้อมกับขุมพลังมหาศาล การครอบครองกันดั้มตัวนี้ค่อนข้างที่จะถูกโยนไปโยนมาหลายฝ่ายครับ ตั้งแต่ Titans ไปจนถึง AEUG และสุดท้ายก็ได้มาตกอยู่ในมือของสหพันธ์ ถ้าตามเนื้อหาแล้วความสามารถที่โดดเด่นของกันดั้มตัวนี้ก็คือ Quasi Psycommu System ระบบควบคุมจากระยะไกล แม้แต่คนที่ไม่ใช่ New Type ก็สามารถใช้งานได้ ในส่วนของ GUNPLA ของกันดั้ม Mark V รู้สึกว่าจะผลิตมาแค่เกรด Master Grade นะครับ ค่อนข้างที่จะหายาก ใครที่เป็นสาย MG อยากได้ตัวแปลกๆ คุ้มๆ ที่มีทั้งปืน missile ความใหญ่ความเหลี่ยมของมัน ที่ถูกเสริมมาด้วยดีไซน์แบบโฉบเฉี่ยว ต้องลองไปหามาเก็บครับ ตัวที่ 5 RX 93 New Gundam New Gundam อีกหนึ่งกันดั้มของอามูโรเรที่คนดูยกให้เป็นกันดั้มที่เจ๋งที่สุด และเท่ที่สุดตัวหนึ่งเลย โดยเฉพาะในจักรวาล UC New Gundam เนี่ยโคตรจะโดดเด่น มาพร้อมกับความใหญ่ปราดเปรียว และมาในโทนสีขาวเปรียบดั่งอัศวิน ซึ่งมันได้ปรากฏตัวออกมานานแล้วครับ ในภาค Mobile Suit Gundam Char Counter Attack เป็นคู่แค้นกับซาซาบิใครที่มีตัวนี้ตั้งอยู่ แล้วไม่มีซาซาบิเนี่ยถือว่าไม่ครบนะครับ มาเข้าเรื่องกันต่อ ข้อมูลของ RX 93 New Gundam มันเป็นกันดั้มที่ใช้คำว่า perfect ได้เลยครับ ทั้งในด้านของดีไซน์และความสามารถ เพราะใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการสร้าง บวกกับความสามารถของอามูโร่ที่ฟาร์ม skill นักบินมาตั้งแต่ไหนแต่ไร จนตอนนี้เนี่ยเขาคือคนที่เทพที่สุดเลยก็ว่าได้ทำให้เขาสามารถรีดพลังของ New Gundam ออกมาได้อย่างเต็มสูบ ความโดดเด่นในการรบของกันดั้มตัวนี้ คือมันมาพร้อมกับ funnel มากมาย ที่เปี่ยมไปด้วยอานุภาพในการโจมตีที่มหาศาล และอีกอย่างก็คือ Psycho Frame ครับ ส่วนสำคัญที่ยกระดับกันดั้มตัวนี้ให้โคตรเก่งไปอีกขั้น เรียกได้ว่าถ้าพูดถึง RX 93 New Gundam ถ้าไม่มี Psycho Frame กับ Fin Funnel มาด้วย ถือว่าไม่ใช่ New Gundam นะฮะ ในส่วนของ GUNPLA นั้นไม่อยากจะอวยครับ แต่ว่ามันดีทุกเกรดจริง ๆ มีเยอะไม่แพ้ปู่ ทั้ง HG ก็สวย ถ้าเทียบกับหุ่นเกรดเดียวกันนะ New Gundam ถือว่าใหญ่กว่าเยอะครับ RG ก็สวยมากๆ ใครสาย RG ตัวนี้เนี่ยมีกันทุกคน และสุดท้ายก็คือ Master Grade Ver.Ka ที่ สวยรายละเอียดดี ลูกเล่นเยอะ เป็นหนึ่งในกันดั้มลาย Ver.Ka ที่สวยที่สุดเลยครับ ตัวที่ 6 FA78-1 Full Armor Gundam หรือว่า Full Armor สีเขียวที่หลายๆ คนเขาเรียกกัน ตามจริงมันก็คือตัวปู่ rx78-2 ที่ติดตั้งอาวุธเสริมเข้าไปนั่นแหละครับ ย้อมสีตามสไตล์บันได และก็เพิ่มความสามารถในการเคลื่อนไหวของหุ่น เพื่อใช้ต่อสู้ในแผน FSWS ที่โดดเด่นก็คือมันมีเกราะตามหน้าอกครับ ตามแขนตามไหล่ที่เพิ่มเข้ามา ซึ่งต่อให้โดนโจมตีไปอย่างหนัก ชิ้นส่วนพวกนี้ก็จะถูกถอดเปลี่ยนอย่างง่ายมากๆ อาวุธที่ถูกเพิ่มเข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นปืนใหญ่ครับ ซึ่งมันติดอยู่ตามส่วนต่างๆของหุ่น กลับกันโล่ที่เคยเป็นจุดเด่นของ rx78 กลับถูกลดทอนลงให้ติดไว้ที่แขนเป็นเพียงโล่เล็กๆเท่านั้น ส่วน GUNPLA ของ FA78-1 Full Armor Gundam อาจจะค่อนข้างเฉพาะกลุ่มหน่อยครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการย้อมสีออกมาขาย แล้วก็เพิ่มชิ้นส่วนชุดเกราะเข้ามา แต่ว่าโครงเดิมเนี่ย ยังไงก็ rx78-2 นั่นแหละ HG ก็มี MG ก็มี ถ้าเน้น detail ผมว่ามุ่ง MG เลยครับ สวยใช้ได้อยู่เหมือนกัน ตัวที่ 7 RGM 89 Jegan หุ่น Mass Product สุดเท่เป็นความคลาสสิกที่ดีไซน์เนี่ยทันสมัยสุดๆ เจแกนปรากฏตัวมาใน Mobile Suit Gundam Char Counter Attack เป็นครั้งแรก มาถูกพัฒนามาจากจิมครับ หรือว่า RGM 79 GM มาในดีไซน์สีเขียวสว่าง base สีเนี่ยเหมือนกับตัวรุ่นก่อนหน้า ลักษณะการต่อสู้ก็คือเจแกนเป็นหุ่นที่มีไว้สำหรับต่อสู้ระยะประชิดครับ ถ้าจะต้องมีปืนไว้ยิงก็จะยิงในระยะประชิดเท่านั้น ความสารพัดประโยชน์ของเจแกนทำให้ไม่ว่าจะสู้กลางแรงโน้มถ่วง หรือว่าไร้แรงโน้มถ่วงก็สบายมาก เจแกนเนี่ยมีทั้ง HG และ MG ให้เลือกสะสม น่าแปลกใจครับที่ MG ของเจแกนถือว่าไม่ธรรมดาเป็นโมใหม่ด้วยซ้ำใครสายทำ weathering จัดไปได้เลยครับทำออกมาแล้วสวยมาก ตัวที่ 8 RGM 88X Jeda ปรากฏตัวมาใน Mobile Suit Gundam High Streamer และมังงะของ Moon Gundam ซึ่งในฉบับของ Moon เนี่ยมันจะ redesign ใหม่นะครับ ข้อมูลของตัวนี้เนี่ยมีไม่มาก มีน้อยจริงๆ ตัวมันเนี่ยจะใช้เทคโนโลยีเดียวกันกับ Gundam Mark II ในการสร้างครับ และก็ไม่ใช่รุ่นที่ผลิตเยอะ เพราะว่าสหพันธ์เนี่ยถูกตัดงบประมาณทำให้เจด้ามีผลิตออกมาแค่ 6 เครื่องเท่านั้น ส่วนของเล่น GUNPLA เจด้าไม่มีออกมาผลิตครับ ตัวที่ 9 REGZ Mobile Suit แปลงร่างได้ตัวแรกที่อามูโร่เลยครับโผล่มาครั้งแรกใน Mobile Suit Gundam Char Counter Attack โดยตัวมันจะคล้ายๆกับ Zeta Plus R ครับ แต่ว่าแขนเนี่ยจะเป็นของเจแกนมีความสามารถในการแปลงร่างเพื่อความหลากหลายในการขับขี่เคลื่อนไหว โดยมันจะมี Back Weapon System ส่วนเสริมพิเศษที่ถูกติดตั้งไว้ตามตัวใต้ปีกทำให้มันไม่ต่างอะไรกับเครื่องบินรบเลย ตอนที่มันแปลงร่างทำให้ REGZ ได้เปรียบในอวกาศมากๆ พร้อมกับ Dummy Launcher อุปกรณ์ที่จะสร้างตัวจำลองเพื่อหลอกล่อเป้าหมาย แอบกระซิบตรงนี้ครับว่ามันมี Psycho Frame ด้วยนะจ๊ะ ได้GUNPLA มีทั้ง HG และ MG แต่ที่โดดเด่นจริงๆ ก็คงหนีไม่พ้น MG ครับ แปลงร่างแล้วอย่างเจ๋ง เล่นสนุกมากๆ ตอนนี้อาจจะหายากหน่อยเพราะว่าเป็นโมเก่าแล้ว ใครที่ชอบตัวแปลกๆ ถือว่าเหมาะเลยครับ ตัวที่ 10 MSK 008 DJ เดินทางมาถึงตัวที่ 10 แล้วครับ เยอะมากจริงๆ หุ่นที่อามูโร่ขับเนี่ย โดยไอ้เจ้า DJ จะปรากฏตัวครั้งแรกใน Mobile Suit Zeta Gundam ในช่วงสงครามกริฟครับ โงเฮงเนี่ยเหมือนซีออนอีกแล้ว มันคือ Mobile Suit ภาคพื้นดิน มีพื้นฐานมาจากตัวริกดีเอสตัวเมื่อต้นคลิปนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นห้องของคนขับก็จะอยู่ที่หัวแบบเดียวกัน เป็นหุ่นตาเดียวแบบเดียวกัน จุดเด่นของมันคือครีบด้านหลังที่ถูกติดตั้งมาเพื่อระบายความร้อน และเสาอากาศที่ถูกติดไว้บริเวณหัว โดยจะมีอาวุธที่คล้ายๆกันกับตัวต้นแบบอย่าง Rick Dias ครับ ดีไซน์ก็ถือว่าเป็นหุ่นตาเดียวที่ไม่เรียบเกินไป แต่ก็ไม่ได้เทอะทะอะไร มีความคมของดีไซน์อยู่ตามจุดต่างๆของหุ่น GUNPLA ของ DJ มี HG ออกมาวางจำหน่ายด้วยครับ แถมยังเป็น HG แบบโมใหม่อีกต่างหาก ส่วนสเกล1ต่อ100 ไม่มี MG ครับ แต่จะเป็น RE 1ต่อ100 แทน ตัวที่ 11 rx75 กันแทงเกือบลืมตัวนี้ไปเลยครับ กับกันแทงหุ่นภาคพื้นดินสายปืนใหญ่ที่เท่สุดๆ คลาสสิกสุดๆ และใช่ครับ มันคลาสสิกขนาดนี้ก็ต้องโผล่มาในอนิเมะภาคแรกแน่นอนอยู่แล้ว แม้มันจะมีความเป็นรถถังมากกว่า Mobile Suit แต่สหพันธ์ก็ยังนับว่ามันเป็น Mobile Suit อยู่นะครับ ช่วงบนเนี่ยจะมีความเป็น Mobile Suit ช่วงล่างเนี่ยยังกับรถถัง เคลื่อนไหวแบบตีนตะขาบเลย rx75 กันแทงมีGUNPLA ออกมาเป็นเกรด HG และ MG ครับ ซึ่งค่อนข้างหาได้ตามท้องตลาด ใครที่ชอบอะไรหวือหวา อาจจะรู้สึกงงๆกับดีไซน์ของมัน แต่จุดเด่นของหุ่นตัวนี้ก็คือระบบตีนตะขาบเลยครับ ลองมาต่อดูแล้วบอกเลยว่าไอตีนตะขาบของกันแท้งนี่แหละ มันจะมอบประสบการณ์ใหม่ๆในการประกอบ ตัวที่ 12 RX 93 V2 Hi New Gundam มาถึงสุดยอดหุ่นอีกตัวหนึ่งของ Amuro Ray ที่แม้จะโผล่มาในแค่นิยาย แต่ของเล่นเนี่ย ถือว่าไม่ธรรมดา มาหมดทุกเกรดครับ HG MG RG สวยๆ ทั้งนั้น ถ้าพูดสั้นๆ ให้เข้าใจง่ายๆ มันก็คือตัว New Gundam นั่นแหละครับ แค่ดีไซน์ของ funnel จะถูกออกแบบใหม่ ให้คล้ายๆกับปีก แล้วก็หักพับอยู่ด้านหลัง เสริมความใหญ่ให้กับตัวหุ่น รอบนี้เนี่ยดีไซน์จะตัวใหญ่ขึ้นบึกบึนขึ้น แล้วก็มาในโทนสีขาวฟ้า ออกไปทางม่วงเบาๆ ถ้าให้แนะนำ GUNPLA ของตัวนี้ ถ้าเอาสุดก็คงไม่พ้น Master Grade Ver.Ka ครับ โคตรสวย ตัวที่ 13 RGZ 91B REGZ Custom เป็นตัว custom จาก REGZ ตามชื่อเลยครับ อยู่ในภาค MSV ของ Char Counter Attack การ custom ของมันเนี่ย เพิ่มความทรงพลังให้กับหุ่น และการแปลงร่างที่เต็มรูปแบบมากกว่าของเก่า มีความคล้ายกับเซต้ากันดั้มด้วยนะถ้าดูดีๆ แม้ข้อมูลของหุ่นอาจจะน้อย แต่บันไดก็รักเราผลิตของเล่นออกมาจำหน่ายด้วย แถมยังเป็นเกรด MG ที่เป็น pre บันไดอีกต่างหาก ใครที่มีตัวนี้แบบปกติแล้วก็ลองไปหาตัว REGZ Custom มาเก็บนะครับ แม้มันจะหาแทบไม่ได้ก็เถอะตอนนี้ ตัวสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดครับกับตัวที่ 14 RMS 099B Chusrum DS Amuro ได้ขับหุ่นตัวนี้ในซีรีส์ Mobile Suit Gundam ภาค Double Zeta ครับ เป็นอีกครั้งที่เลือก DS ถูกหยิบออกมาปรับปรุง รอบนี้ก็ทำออกมาเป็นสีแดงแจ๋เลยครับ ไม่รู้ว่าอยากจะแรง 3 เท่าหรือเปล่า นอกจากสีที่แตกต่างไปจากเดิมแล้ว ก็จะมีเกาะกระโปรงหลังเกาะเข่าที่เปลี่ยนไป และ boost ขนาดใหญ่ที่ถูกติดมาด้านหลัง พร้อมเพิ่มปืนใหญ่ในการโจมตีแบบรุนแรงเข้ามาด้วย GUNPLA ของ Chusrum DS จะมี HG ออกมาให้ต่อกันครับ ใครที่เป็นสายหุ่นตาเดียวอย่าพลาดเลย เพราะว่ามันเป็นหุ่นตาเดียวที่ไม่ใช่ของฝ่ายเซออน เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปรวมหุ่นรบที่อามูโรเรได้ขึ้นไปขับ ยาวจุใจดีไหมล่ะครับ ข้อมูลผมหยิบมาจากเว็บกันดั้มวิกินะครับ ขอย้ำอีกที ซึ่งนอกจากหุ่นทั้ง 14 ตัวนี้ก็ยังมีอื่นๆอีกนะ ทั้งยานคอไฟเตอร์ซึ่งมันก็ไม่ใช่ mobile suit นะเนาะ แล้วก็จะมี TGM 79 Gym Trainer YRA 90A มิวกันดั้มซึ่งไม่ได้มีของเล่นผลิตออกมาครับ ฟังมาจนจบแล้วหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดต้องขออภัย ใครอยากเสริมตรงไหนบอกกันได้ พูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ เอาล่ะ ก่อนจากกันไป ตัวต่อไปจะเป็นตัวไหน รอติดตามชมสำหรับคลิปนี้ ผมบิวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ